สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์โพสต์ใน t i k กตอกกันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า k m k t h หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยในตัวเว็บ k m k t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ k e m k t h นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มกาดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่นะ้าสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุลจีนและผ่านยืนยันแัะผ่านอย่ายลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพ,กพกื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกลับไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง YouTube t i k t o k i n s t a g กร m นะคะทว i t t e r นะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะในตัวแพลตฟอร์มไดนบนสุดตรงนี้นะคะเลือกเป็น ติ๊กตอกนะคะหมวดหมู่มบริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสติ๊กตอกนะคะก็ะจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็นบริการนี้นะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะขอเลือกเป็นได้บนสุดตรงนี้นะคะเป็น4 3 1สนะคะคําอธิบายรตรงนี้เพื่อเพื่อสามารถอ่านให้ก็ใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของเดิมเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์ความเร็วและคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงตัวนี้คัดลอกกันไ,ได้เลยจากโพสต์ที่จะใช้บริการกดเข้าไปก่อนนะคะลองรีดูสักครั้งนะคะตอนนี้นะคะยอดแชร์ก็ไม่มีนะคะคัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยนะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่1 0ใส่กันไป100นะคะได้นะคะไม่ถึง1บาทนะคะถูกมากๆเลยนะคะกดส่งกันไปได้เลยะคะ่ะ ระบบก็ได้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดอ,ออเดอร์ของเพือ่อนๆนะคะไปดูหนะ้าประวัติการสั่งซื้อกันในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะคือออเดอร์ของเพือ่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพือพ่อนเองเพือพ่อนๆท่านใดที่มีปัญหาตัวเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนําเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้อดมินตรวจสอบกันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ แต่และออเดอร์จะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ไว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะสถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสัรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR วอารโค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกนค r วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอิ้อนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลตนะคะตัวนี้ ย้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหาเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซ์ตวนิกก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเหลยตรงนี้นะคะ,ะเาืเพื่อนท่านใดนะะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนั่เบกออเดอร์มาวางกระถุงนได้เลยค่ะปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได en um ้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรือรองรับทั้งของ Google p a ย์และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดแชร์ของ TikTok ก็ขึ้นขึ้นไปแล้วเพ,เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการขอยเว็บไซต์ kmtth MM ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยเว็บไซต์ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาับรฟังรับชมนะคะ